สวัสดีครับบ้านน็อคดาวน์ Channel ครับวันนี้มาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับมากับโครงการของร้านพะเยาค้าไม้ครับบ้านน็อคดาวน์ Channel วันนี้ พะเยาส่งบ้าน 5 หลังท่านผู้ชมแต่ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้กำลังลงสีเก็บตกภายใน ติดกระจกนะฮะลงสีขัดสีอยู่ครับท่านผู้ชมประกอบไปเรียบร้อยแล้ว5 หลังแล้วครับ เป็นบ้านทรงปั้นหยานะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะแต่ละหลังนี่ไม่ต้องห่วงครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะฮะ นี่ให้ดูพอประมาณก่อนเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่แล้วผมจะมาถ่ายซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็มาผ่านมาเขาอัปเดตมาฝากเพื่อนๆครับ นี่ เขาทำเป็นบ้าน เขาเรียกว่า บ้านพักตากอากาศครับท่านผู้ชมความสูง1 เมตรนะครับนี่ ให้ดูพอประมาณครับ ส่วนพื้นที่นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่างนะครับให้ดู นี่หลังนี้หลังใหญ่นะฮะ หลังใหญ่นี่ตรงกลางก็จะมีสระน้ำด้วยนี่สไตล์แบบบ้านพักตากอากาศเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหสระน้ำนะดูสระน้ำก่อน สระน้ำนี่บรรยากาศนี่อยู่ที่ประมาณโอ้โหกว้างขวางเลยนะ ปริมาณรับคนได้เยอะเลย แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับยังไม่แล้วเสร็จนู่นอีกหลังที่2ครับนี่2หลังนี่อยู่นี่นะข้างหน้า นะครับกำลังประกอบอยู่ครับท่านผู้ชม นี่อีกหลังนึงครับ ตอนนี้นายช่างกำลังประกอบประตูครับท่านผู้ชม ดูประมาณไปก่อนนะครับดูประมาณไปก่อน นี่ฐานล่างนะเราดูฐานล่างก่อน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในนิดหนึ่ง อันนี้ด้านหลังนะด้านหลังหลังที่5ครับหลังนี้หลังที่5ส่วนหลังที่4อยู่ข้างหลังหน้าหลังนี้ครับ นี่หลังนี้ถือว่าหลังใหญ่นะ ดูบรรยากาศก่อน อันนี้คือหลากหลายอารมณ์นะบ้านที่ก็มาลง5หลังติดกันใกล้กันนะครับ บ้านพักตากอากาศหรือว่าเรือน ขึ้นไป นี่นะฮะมานั่ง ตามมานั่ง เราดูบรรยากาศบ้าน ตอนนี้นายช่างกำลังขัดสี ขัดเอาลายไม้ธรรมชาตินะครับ